ผู้ใหญ่บ้านอาคมเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าโมจิค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจใหม่รายได้ดี ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และยังมีการต่อยอดให้ลูกบ้านสร้างรายได้อีกด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เราพากันลงพื้นที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ บ้านสายใหญ่หมู่ที่ 7 ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรังค่ะ โดยผู้ใหญ่บ้านอาคมคอนชาตรีนะคะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ค่ะ ได้พาเราลงเยี่ยมชมภายในศูนย์นะคะ โดยเฉพาะที่ฐานการบินค่ะ ได้มีการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าโมจิ ซึ่งเป็นแมลงเศรษฐกิจตัวใหม่ โดยมีแนวคิดจากตัวเองก็คือไม่มีเวลาจึงได้ทดลองเลี้ยง จนประสบผลสำเร็จค่ะ และก็ยังมีการต่อยอดให้เกษตรกรลูกบ้านได้นำไปเลี้ยงสร้างรายได้ต่อไปอีกด้วยนะคะ โดยทางผู้ใหญ่บ้านนะคะได้บอกกับเรานะคะว่าสำหรับพื้นที่ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ 5 ไร่ค่ะ ซึ่งมีการปลูกไม้ป่าไม้ใช้สอยมะพร้าวน้ำหอมมีเลี้ยงปลาแล้วก็มีเลี้ยงผึ้งโพรงนะคะ และส่วนแมลงเศรษฐกิจตัวใหม่ของผู้ใหญ่นะคะ คือตั๊กแตนปาทังก้าโมจิค่ะ ซึ่งก็ได้นำมาทดลองเลี้ยงโดยศึกษาจาก YouTube ค่ะ ประมาณเกือบปีเลยนะคะ โดยในขณะนั้นไข่ตั๊กแตนขายอยู่ที่ขีดละ 1,000 บาท ตกกิโลกรัมละ 10,000 บาทค่ะ และทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ ได้ทดลองซื้อมาจำนวน 3 ขีดค่ะ ผลปรากฏนะคะว่าการเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยสร้างรายได้ดีจริงค่ะ โดยทางผู้ใหญ่บ้านอาคมนะคะ ก็ได้ทดลองซื้อมาจำนวน 3 ขีด โดยซื้อไข่ตั๊กแตนมานะคะ มาเลี้ยงปรากฏว่าเมื่อตั๊กแตนแตกตัวออกจากไข่นะคะ ก็จะได้เจ้าตัวตั๊กแตนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นประมาณ 33 วัน ตั๊กแตนก็จะจับคู่กัน หลังจากนั้นก็ไข่ค่ะ และตั๊กแตนอายุที่ขายได้ก็ประมาณ 2 เดือนค่ะ โดยวงจรชีวิตของเจ้าตั๊กแตนนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆค่ะ หลังจากนั้นก็สิ้นอายุไขของมันค่ะ โดยราคาในท้องตลาดนะคะ ในพื้นที่แถวภาคใต้จะขายกิโลกรัมละ 360 บาทค่ะ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านอาคมนะคะ จะเน้นขายตัวตั๊กแตนค่ะ และก็มีคิดไว้ด้วยนะคะว่าในอนาคตจะทำการต่อยอดแปรรูปตั๊กแตนเช่นกัน แต่ขณะนี้ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะ มีลูกค้าสั่งตลอดเลยนะคะ ระยะในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ขายไปแล้วนะคะ 10 กว่ากิโลกรัมค่ะ โดยผู้ใหญ่บ้านอาคมเนี่ยนะคะ ก็จะขายสดค่ะกิโลกรัมละ 360 บาท เช่นกันค่ะ ทั้งนี้นะคะหากใครอยากจะเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ
อันนี้ประมาณ
เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาก เพราะไม่ต้องซื้ออาหารและไม่ต้องให้น้ำ เลือกให้แต่ใบกล้วยใบอ้อยใบพืชต่างๆให้ตั๊กแตนกินเป็นอาหารค่ะสำหรับพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงตั๊กแตนนะคะควรที่จะสร้างโรงเรือนค่ะให้มีมุ้งเฉพาะเลี้ยงตั๊กแตนเป็นสีขาวนะคะมุ้งนี้เป็นมุ้งชนิดตรา32ค่ะเพราะมีความทนป้องกันตั๊กแตนกัดตัวมุ้งด้วยนะคะความกว้างก็ประมาณ 4-5 เมตรค่ะก็ได้หมดและใส่ทรายให้ตั๊กแตนได้วางไข่ด้วยนะคะและในส่วนของมูลตั๊กแตนนะคะตนเองก็ไม่ได้นำไปทิ้งนะคะทางผู้ใหญ่บ้านอาคมก็นำไปเป็นปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักต่อไปค่ะและผู้ที่นำตั๊กแตนไปบริโภคสามารถบริโภคได้ทุกกลุ่มค่ะเนื่องจากตั๊กแตนไม่มีสารเคมีใดๆแน่นอนค่ะเพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติและในตลาดนะคะจะนำไปทำตั๊กแตนทอดค่ะมีคุณค่าทางอาหารคือโปรตีนสูงหากท่านใดนะคะสนใจจะเรียนรู้การเลี้ยงหรือจะซื้อตั๊กแตนสามารถติดต่อโทร 0947097893 หรือ Facebook ชื่อผู้ใหญ่อาคมคอนชาตรีได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่สามารถทำรายได้ดีจริงผู้ใหญ่อาคมแก่ confirm ค่ะ
ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ก็ทั้งหมดพื้นที่5 ไร่นะครับ ก็ปลูก ไม้ป่าไม้ใช้สอยพวกนี้มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ ที่เห็นก็เลี้ยงหอยขมปล่อยปลานะครับแล้วก็เลี้ยงผึ้งโพรง แล้วที่เห็นอยู่ข้างหลังก็เป็น แมลงเศรษฐกิจ ตั๊กแตนปาตังก้าโมจินะครับ ก็ลองเอาตั๊กแตนมาดูนะครับ ใหม่ๆก็ ศึกษาดูใน YouTube ประมาณเกือบปีนะครับ ไข่ตอนนั้นไข่ตั๊กแตนเนี่ยขีดละ 1,000 กิโลละ 10,000 นะครับ ก็ซื้อมา3ขีด นะครับ ซื้อมา3ขีดก็มาเลี้ยงดู ผลปรากฏว่านะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ย สร้างรายได้จริงๆนะครับ ผมมาเลี้ยงหลังจากที่ตั๊กแตนออกจากไข่เนี่ยประมาณ33วันมันก็จับคู่ นะครับ จับคู่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไข่ อายุตั๊กแตนนะครับ ที่สามารถขายได้ก็ประมาณ2 เดือน หลังจากที่มันไข่ครั้งแรก เราก็สามารถจับขายได้เลยนะครับ ในราคาในท้องตลาดในพื้นที่ที่แถวปากใต้แถวนี้ครับผมก็กิโลละ360 บาทตัวสดนะครับ ส่วนที่จะไป อยากจะแปรรูปหรือยังไงเนี่ย ก็ในอนาคตนะครับอยากจะคิดอีกทีหนึ่งแต่บอก ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเลี้ยงนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องซื้ออาหาร หนึ่งไม่ต้องซื้ออาหารสองไม่ต้องให้น้ำนะครับเหมาะกับที่ข้าราชการหรือว่าคนที่ไม่มีเวลาอย่างผมเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทำหลายหลายเรื่องนะครับ บางทีก็ไม่ทัน น้ำก็ไม่ต้องใส่เราใส่แต่ใบพวกใบไผ่ใบกล้วยใบ อ้อยใบพืชต่างๆนะครับมันกินหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ บริโภคทุก บุคคลที่บริโภคเนี่ย ทุกกลุ่มที่สามารถบริโภคได้
Trangstory Thailand รายงาน